นายอำเภอทองผาภูมิชวนนักท่องเที่ยวทั้งไทยเทศเลือกชิมเลือกซื้อเงาะทุเรียนที่ได้มาตรฐาน จี ไอ ในงานเทศกาลผลไม้สืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรมของดีอำเภอทองผาภูมิ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ ชี้ปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีรับรองไม่ผิดหวัง นายชาคิดตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิกล่าวว่าน้ำพุร้อนหินดาตลาดอีตองโบอ่องเจดีราชินีปูไทยเพลินใจแคว น้อยเกินร้อยภูผางามสุดตาเขื่อนวชิราลงกรณ์นี่คือคำขวัญประจำอำเภอทองผาภูมิที่มีความคล้องจองและตรงกับสภาพความเป็นจริงของอำเภอทองผาภูมิแบบหาที่ติไม่ได้เพราะอำเภอทองผาภูมิของเรามีดีมากมายโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวรวมทั้งผลไม้ที่ขึ้นชื่อหลายปีที่ผ่านมานั้นอำเภอทองผาภูมิได้พร้อมใจกันจัดงานเทศกาลผลไม้สืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรมของดีอำเภอทองผาภูมิและงานกิ่งกาชาดอำเภอทองผาภูมิประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นประจำทุกๆปีจนกลายเป็นประเพณีประจำอำเภอทองผาภูมิไปแล้วสำหรับการจัดงานเทศกาลผลไม้สืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรมของดีอำเภอทองผาภูมิและงานกิ่งกาชาดอำเภอทองผาภูมิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ห้า วัน ภาพรวมของการจัดงานต้องขอเรียนว่าอำเภอทองผาภูมิได้ร่วมกับเขื่อนวชิราลงกรณ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานราชการต่างๆและกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ทุกชาติพันธุ์ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้รู้จักอำเภอทองผาภูมิมากกว่านี้เพราะอำเภอทองผาภูมิของเรามีดีมากกว่าที่คิดนอกจากมีผลไม้ต่างๆที่อร่อยแล้วปีนี้ทุเรียนกับเงาะของเราเป็นผลไม้สองชนิดที่เป็นสินค้า จี ไอ ที่หมายถึงสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ออกให้ซึ่งสินค้า จี ไอ หรือทุเรียนและเงาะ จี ไอ ของเรามีแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจงมีคุณภาพมีชื่อเสียงแตกต่างจากทุเรียนทั่วไปเปรียบเสมือนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นแต่ผลไม้ของอำเภอทองผาภูมิที่มีรสชาติอร่อยยังมีผลไม้อีกหลากหลายชนิดที่จัดเตรียมเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชิมได้เลือกซื้อและเลือกช็อปเช่นมังคุดลองกองกล้วยไข่และแตงโมเป็นต้นสำหรับการจัดงานเทศกาลผลไม้สืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรมของดีอำเภอทองผาภูมิและกิ่งกาชาดอำเภอทองผาภูมิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้จะเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีทุกหน่วยงานได้เตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในช่วงของงานเทศกาลผลไม้ ของดีของทองผาภูมิเอาไว้เป็นอย่างดี เบื้องต้นเราได้รับการประสานงานจากหลายหน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยในการจัดงาน ทำให้การจัดงานของเรามีความยิ่งใหญ่กว่าทุกปี เพราะนอกจากจะได้รับความร่วมมือจากทั้งผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่แล้ว อำเภอทองผาภูมิยังได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกคนด้วย ในปีนี้เราจะมีขบวนรถบุพชาติที่ประดับประดาตกแต่งด้วยผลไม้ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการต่างๆ ร่วมกันนำมาแห่ขบวนให้สวยงาม นอกจากนี้ชาวบ้านจะได้พร้อมใจการแต่งกายในชุดของกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นชุดม้ง เมี่ยน กะเหรี่ยง มอญ พม่า ไทย และไทยอีสาน มาฟ้อนรำในขบวนแห่รถบุพชาติเพื่อสร้างความสนุก และตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานอีกด้วย การแห่ขบวนรถบุพชาตินั้นเรากำหนดเริ่มตั้งแต่ตลาดทองผาภูมิ ไปสิ้นสุดที่หน้าองค์พระภปร เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมว่าขบวนแห่และการแสดงของชาติพันธุ์มีความยิ่งใหญ่อลังการมากขนาดไหน นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิกล่าวว่า ต้องขอเรียนว่าแหล่งท่องเที่ยวอำเภอทองผาภูมิของเรานั้นมีเยอะมากจริงๆ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ขึ้นชื่อที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาบ่อย ก็คือหมู่บ้านอีต่อง ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวที่มาได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆบ้าง เช่นพุน้ำร้อนลื่นถิ่น และพุน้ำร้อนหินดาด ส่วนนักท่องเที่ยวสาย adventure หรือสายผจญภัยที่เป็นวัยรุ่นเรามีอุโมงค์สามมิติที่เป็นอุโมงค์เขาเอเวอเรสต์ที่ขึ้นชื่อ ให้ได้ขับรถเข้าไปสัมผัส เชื่อว่าทุกคนจะตื่นตา ชื่นชอบอย่างแน่นอน นอกจากนี้อำเภอทองผาภูมิยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์อีกหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติต่างๆ รวมทั้งน้ำตกและภูเขา ซึ่งหากนักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ จะถือว่าวิวหลักล้านราคาหลักร้อยก็ว่าได้ ด้านนายธนพัฒน์ ฉัตรสุวรรณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์กล่าวว่า การจัดงานเทศกาลผลไม้สืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรมของดีทองผาภูมิ และกิ่งกาชาดอำเภอทองผาภูมิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นั้น ทางเขื่อนวชิราลงกรณ์รับผิดชอบอยู่สองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือการจัดเตรียมสถานที่ ซึ่งปีนี้จะมีการจัดงานที่บริเวณลานสนามจอดฮอชั่วคราว ซึ่งเรื่องสถานที่ถือว่ามีความสำคัญมาก นอกจากนี้เพื่อให้งานมันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เรื่องของการแสดงก็มีความสำคัญ สำหรับไฮไลท์ของงานก็คือมีการแสดงของเด็กนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสงครามแห่งความรัก รถไฟท่าขนุน จึงถือว่าเป็นไฮไลท์ของการแสดงในครั้งนี้ สำหรับการดูแลด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่มาภายในงานนั้น เราได้ประสานไปยัง พันตำรวจเอกมนตรีแตงโต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ ให้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ มาดูแลตลอดช่วงระยะเวลาของการจัดงานทุกวัน ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี และทางเขื่อนจะคอยอำนวยความสะดวกอีกหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องน้ำ รวมทั้งเรื่องการจัดเตรียมสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่มีอยู่ภายในเขื่อนวชิราลงกรณ์ เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวเช่น บ้านพักรับรอง ร้านอาหาร รวมทั้งสนามกอล์ฟที่มีอยู่แล้ว สิ่งสำคัญก็คือทางเขื่อนมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดเช็คอินอีกกว่า สิบ แห่ง ที่ขึ้นชื่อที่นักท่องเที่ยวต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดีคือสกายวอล์กมีเส้นทางปั่นรถจักรยาน เพื่อออกกำลังกายระยะกว่า สิบ กิโลเมตร รวมทั้งขึ้นไปชมความสวยงามของวิวทะเลหมอกได้บนสันเขื่อนอีกด้วย และนอกจากนี้ยังมีจุดพักผ่อนหย่อนใจก็คือบริเวณสวนรวมฤทัย รวมทั้งโคกหนองนาโมเดล รวมๆแล้วนักท่องเที่ยวที่มาสามารถเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่ภายในเขื่อนวชิราลงกรณ์ได้มากกว่า สิบ จุดด้วยกัน